สวัสดีครับน้องๆ วันนี้พี่มอสจะพาน้องๆ มารู้จักกับฝน ฝนนี่คือ มันมาจากอะไรรู้ป่ะครับน้องๆ ฝนเนี่ยคือมันจะมีวัฏจักรของน้ำ น้ำเจอแสงแดดระเหยขึ้นไปบนท้องฟ้า แล้วก็ มันก็จะถูกกันแบบว่า มันก็ขึ้นไปบนท้องฟ้า เสร็จมันก็จะกลายเป็นเมฆ แล้วก็กลายเป็นฝน แล้วก็กลับมาที่น้ำ แล้วก็ไปเป็นแสงแดดดูดขึ้นไป แล้วก็วนเวียนอยู่อย่างเงี้ยแหละครับน้องๆ น้องๆรู้กันแล้วใช่ไหมครับว่าน้ำที่น้องๆกินอยู่นะก็มาจากน้ำฝนนะครับ รู้ไหมครับว่า ต้นโลกอ่ะ โลกเกิดมาครั้งแรกอ่ะ สมัยก่อนตอนน้องๆเด็กๆอ่ะ น้องๆอ่ะ น้องสมัยก่อนอ่ะ ตั้งแต่ยุคยุคก่อนยุคไดโนเสาร์อีก ยุคเริ่มโลกอะครับน้องๆ ในช่วงยุคเริ่มโลกเนี่ยครับน้องๆ มันมีอากาศแล้ว มันเจออุกมันเริ่มแรกมันก็มี อะไรก็ไม่รู้มาชนผืนโลก แล้วทำให้มีอากาศเยอะทำให้น้องๆอ่ะทำให้ตอนนั้นอ่ะ มีมีพระอาทิตย์ขึ้นมา แต่ตอนนั้นก็ยังแห้งแล้งอยู่ดี ก็ฝนก็ตกลงมา กลายเป็นพวกน้ำอย่างนี้ที่น้องๆเห็นอยู่ตอนนี้แหละ แล้วน้องๆไปคิดดูนะครับว่าน้ำฝนเนี่ยครับ มันมันสำคัญยังไง น้องๆคิดว่าสมัยก่อนนะครับ สมัยก่อนตั้งแต่ สมัย ปู่ย่าตายายน้องๆอะครับ หรืออาม่ากงน้องๆ อาม่ากงน้องๆอะหรือบางคนอาจจะเรียกย่า ยายอะไรเงี้ยครับ ย่ายายปู่ปู่ย่าตายายอะไรเงี้ยครับเขาก็ คนพวกนั้นนะครับ เนี่ยน้องๆครับ น้องๆอยากเห็นต้นไม้แล้วใช่ไหมครับต้นไม้เจอน้ำสิ่งมีชีวิตทุกชนิดอยู่ต้องอยู่ต้องใช้น้ำเป็นเครื่องมือในการดำรงชีวิตนะครับน้องๆขนาดฝนตกลงมาที่ต้นไม้ น้องๆรู้ไหมครับน้องๆว่าอะไรปะครับ น้ำที่น้องๆที่น้องๆใช้รดน้ำต้นไม้อะ มันก็คือน้ำที่เขาอะกักเก็บไว้ในหน้าฝน แล้วแล้วเขาก็จะเอาให้เราอ่ะเขาก็จะมากองให้ในหน้าฝนแล้วก็มารดน้ำต้นไม้ให้เหมือนฝนนั่นแหละมันคือน้ำฝนนะครับน้องๆแล้วเขามาลดแต่ที่น้องๆกินได้อ่ะสมัยก่อนอ่ะตั้งแต่อย่างนั้นอ่ะเขาลองน้ำฝนมาแล้วใส่ สมัยก่อนนะเขาลองน้ำฝนมานะ แล้วแบบว่าน้ำฝนสมัยก่อนกินได้เลยแบบว่าใส่ใส่อะไรนิดเดียว สมัยก่อนไม่มี พี เอ็ม สองจุดห้า น้ำก็ใสไม่มีขยะ เดี๋ยวนี้มีแต่ขยะ พี เอ็ม สองจุดห้า เดี๋ยวนี้ต้องการถูกกันกรองถึงจะกินได้ น้องๆกินน้ำยี่ห้ออะไร น้องๆก็จะต้องกินนะครับ เพราะว่า น้ำทุกยี่ห้อเนี่ย อย่างนั้นเลยนะครับ แต่พวกน้ำแร่เนี่ย น้องๆจะเห็นพวกน้ำแร่ น้ำแร่เขาขายแพงเพราะว่าอะไรปะครับ น้ำแร่มันมีธาตุเยอะ แล้วเขาไปเอาน้ำแร่มาจากพวกภูเขาน้ำตกเลย คือเวลาฝนตกลงมาเนี่ยครับ ในฝนอ่ะมันก็จะผ่านแร่ธาตุหลายอย่าง มันจะเป็นแร่ธาตุที่อยู่ที่อยู่บนภูเขา ก็จะไหลมาตรงน้ำตกแล้วเขาก็จะเก็บมากัน เก็บมาทำเป็นน้ำแร่ มันก็จะมีแร่ธาตุ แต่เขาต้องกรองก่อน เขาเขาไม่กรองแร่ธาตุนะ เขาปล่อยแร่ธาตุไปแต่ พี เอ็ม สองจุดห้า เขาห้ามนะ ห้ามคนกิน พี เอ็ม สองจุดห้า แต่น้องๆรู้ตัวไหมคะว่า ว่าพวกขนมเนี่ย มันก็คือ พี เอ็ม สองจุดห้า อย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่าพี่มอดูในข่าวแล้ว เขามีออกข่าวว่าอะไรปะครับ เขามีออกข่าวว่าน้ำตาลน่ะ คือ พี เอ็ม สองจุดห้า แล้วพี่มอก็กินน้ำตาล หนุ่มถ้าน้องๆเห็นมดมันขึ้นน้ำตาลน่ะ แสดงว่ามดมันกิน พี เอ็ม สองจุดห้า น้องๆอาจจะถามว่า พี เอ็ม สองจุดห้า ตรงไหน พี่หมอก็ไม่รู้เหมือนกัน พี่หมอไปดูในข่าวมา ไม่รู้สิครับน้องๆ อันนี้พี่หมอไม่รู้ อันนี้พี่หมอไม่รู้จริงๆ พี่หมอไม่ได้คิดเอง อันนี้พี่หมอไปดูในข่าว ข่าวเขาจะหลอกหรือจริงก็ไม่รู้ครับน้องๆ แต่ว่า พี่หมอก็เอามาเล่าให้น้องๆฟังนี่แหละครับ พี่หมอก็ดูจากข่าวทั้ง ดูจากหลายอย่าง ที่เวลาพี่หมอเอาข้อมูลมาเผยแพร่ให้น้องๆอ่ะ พี่หมอก็มาจากหลายอย่าง น้องๆ พี่หมอไม่ได้ น้องๆครับ น้องๆก็ไม่ใช่ว่าดูแต่การ์ตูน หรือว่าเล่นเกมอย่างเดียวนะ น้องๆก็ดูอย่างอื่นด้วย และอีกอย่างหนึ่งคือน้องๆก็ไม่ต้องอะไรปะครับ ไม่ต้องดู YouTube เยอะก็ได้ จริงๆพี่หมอก็หา บาง บางวันพี่หมอปิดเทอมเนี่ยไม่มี บางพี่หมอปิดเทอมพี่หมอก็ ไม่ค่อยมีอะไรให้ทำ พี่หมอก็ ไม่มีการบ้านไม่มีอะไรให้ทำ พี่หมอก็ใช้วิธีการอย่างนี้นะครับ ไปหาข้อมูลจากที่อื่นหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต ไม่มีอะไรให้ทำก็ไปหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตมาศึกษา พี่หมอก็ดูไปเรื่อยอะไม่รู้เขาพูดจริงหรือพูดหลอก แต่เขาบอกว่า น้ำตาลที่น้องๆกินเนี่ยครับ มันมีสัตว์ตัวหนึ่งที่เขาเรียกว่า เขาจะเวลาเขาจะทำอ้อยอ่ะเขาก็จะเอาอ้อยมาก่อน แล้วพวกอ้อยอ่ะเขาอ้อยเขาว่าอ้อยไฟไหม้ นี่คำพี่หมอมีคำถามตลกตลกอันหนึ่งเพื่อช่วยทำให้น้องๆรู้จักอ้อยรู้จักน้ำตาลรู้จัก พี เอ็ม สองจุดห้า รู้จักน้ำ ในเรื่องเนี้ยเก็บมาทุกอย่างเลยวันนี้พี่หมอเล่าเล่าสุดท้ายที่พี่หมอจะถามมันเป็นคำถามตลกตลกน้องๆจะได้สนุกไปด้วยแล้วก็ได้ความรู้ไปด้วย น้องๆได้ความรู้แล้วน้องๆ พี เอ็ม สองจุดห้า คือเขาต้องเอาอ้อยมาแล้วเขาใช้อ้อยไฟไหม้ไงบางทีอ้อยมันไฟไหม้อ้อยมันไฟไหม้ก็เขาเผาอ้อย พอเผาอ้อยเสร็จเขาก็มีฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า แล้วมันก็จะมีมาติดน้ำตาลน้องๆก็กิน น้ำตาลเข้าไปก็เจอ พี เอ็ม สองจุดห้า อีก แต่ว่า พี่มอก็ดูฝนไปเรื่อยๆอ่ะคำถามตลกๆนี้คือทะเลไหลหวาน น้องๆคิดออกไหมครับ น้องๆคิดออกไหมคะว่าทะเลอะไรหวาน ต้องเก็บให้ถูกต้องนะคะต้องใช้คำหนึ่งมาก่อน เพราะแล้วเรื่องเนี้ย เกี่ยวกับเรื่องสิ่งที่พี่เมาพูดไปครั้งก่อนคลิปอื่นด้วยเกี่ยวกับคลิปคลิปคลิปอื่นด้วยพี่เมาไม่บอกคลิปไหนให้น้องๆไปคิดเองเพราะมีตั้งสองคลิปเนี่ยที่พูดเรื่องนั้น ครับน้องๆคิดมาสองคลิป น้องๆจำได้ไหมว่าพี่เมาสอนเรื่องน้ำไปกี่ครั้ง นะครับน้องๆ เข้าใจไหมครับน้ำน้ำมีจริง นะครับ น้ำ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 คำตอบที่ถูกต้องก็คืออะไรครับ ทะเลทราย ทะเลทรายอ้อยไฟไหม้ครับเพราะทะเลมันเป็นน้ำส่วนที่มันเป็นทะเลทรายก็ได้เพราะทะเลมันก็มีทราย แล้วมันแห้งแล้งมันก็มีกระบองเพชรกระบองเพชรตัวนี้ครับน้องๆมันอะ เก็บน้ำไว้ในลำต้นของมันอยู่แล้ว น้ำข้างในน้ำมันก็จะมีลำต้นอยู่ในน้ำแล้วถัดจากนั้นก็คือ ที่อ้อยไฟไหม้อะ คำตอบทะเลทรายอ้อยไฟไหม้คืออ้อยอ่ะมันมันเป็นอ้อยใช่ไหมแต่เขาเผาอ้อยมันก็อ้อยมันก็หายหมดเลย มันก็เป็นไฟไงอ้อยมันไฟมันก็ร้อนกลายเป็นทะเลทรายอ้อยไฟไหม้แล้วเขาก็เอาน้ำตาลมากินกันใส่ชานมไข่มุก กินกันก็หวานทำน้ำเชื่อมก็หวาน คำตอบที่ถูกต้องก็คือที่พี่มอเฉลยมาแล้ว ทะเลทรายอ้อยไฟไป <laughs> มากไหมครับน้องๆ อ่า เข้าใจแล้วใช่ไหมครับ น้องๆ น้องๆครับ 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 ที่มี แกโมบี ตาโมบียาตัวมิโนมิโกบาโด มิยาโนมาเกมูเนโน เจมุโนมิ ตามูมูมินามุอิโน เนมุกิโมวาโดมิดา เมดดโม ดโม กิมูมูมิมา มายัง มายัง คำตอบคือ มาย่างน้ำลายครับน้อง อันนี้พี่มอสคำถามคำถามมัวๆไม่มีคำตอบนะครับน้องๆ ฝนเริ่มหยุดใกล้จะหยุดตกแล้ว ฝนยังไม่หยุดเพราะว่า มันเป็น น้องๆครับ น้องๆรู้จักสิ่งมีชีวิตอะไรบ้างที่อยู่อาศัยอยู่ในน้ำครั้งหน้าพี่มอส จะไปทำอันนั้น สิ่งมีชีวิต สิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในน้ำพวกปลา ไง อันนี้ยังเป็นปลาน้ำจืดอยู่นะครับน้องๆไม่ใช่ปลาน้ำข่อยปลาน้ำเค็ม ไม่หรอกพี่หมอก็หลอกครั้งสุดท้ายพี่หมอจะพาไปดู ว่าปลาน้ำจืดเป็นไงแล้วก็จะเริ่มปลาน้ำก่อยเลย แต่น้องๆรอฟังคลิปอื่นก่อนรอฟังคลิปอื่นน้องๆต้องรู้จักน้ำให้มากขึ้น พอน้องๆก็เห็นอยู่แล้วว่าพี่หมอมีหลายบรรยากาศ ที่พี่หมอมีหลายบรรยากาศเราเล่าเรื่องอะเห็นเห็นคนหลายคน เห็นบรรยากาศหลายบรรยากาศเห็นคนเป็นร้อยๆคนน้องๆเห็นใครก็ ก็ จะได้รู้จักเขา น้องๆจำได้ไหมว่าน้องๆน้องๆเห็นใครบ้าง น้องๆเห็นใครบ้าง น้องๆเห็นใครบ้างน้องๆเห็นใครบ้าง ในแต่ละภูมิภาคหรืออะไรไม่เกี่ยวครับน้องๆคำตอบก็คือ ไม่เกี่ยวครับน้องๆตั้งแต่พี่มอสถ่ายทำเรื่องน้ำมาเนี่ย พี่มอสถ่ายคนเดียวนะครับคนอื่นมาช่วยนะพี่มอสอยู่คนเดียวนะเพราะอะไรก็พี่มอสก็ถ่ายคนเดียวนั่นแหละพี่มอสคิดมันสนุกมากเลย อุ้ยนก นกเดี๋ยววะ นกบินหนีไปแล้ว นี่ พี่หมอก็จะจำลองอีกแบบหนึ่ง ฝน ไม่ตก ฝนยังไม่ตก ยังยังตกอยู่ค่ะ ปล่อยๆพอมันใกล้จะหยุดแล้วมันจะฝนมันจะเริ่มจากปล่อย หนักแล้วก็ เป็น น้ำคลื่นน้ำคลื่นพี่หมออันนี้น้ำคลื่นแหละพี่หมอเรียกว่าน้ำคลื่นเองคนอื่นเขาก็เรียกกันว่าฝนตกปล่อยๆฝนตกหนัก แล้วก็ฝนตกเบา ฝนตกเบา แล้วก็หยุดตก ต้องเริ่มจากว่า ฝนฝนเริ่มตกปล่อยๆฝนเริ่มตกหนัก ฝนเริ่ม เริ่ม ตกน้อยลงแล้ว แล้วก็ฝนหยุดตกแล้วนี่ครับน้องๆนี่ เมื่อกี้ยัง น้องๆดูพี่ว่าเดี๋ยวเพื่อนมาจะ โอ้ไปครับ น้องๆรอสักแค่แป๊บเดียวรอนาทีเดียวเองก็เสร็จแล้วครับ